สวัสดีทุกคนนะครับ เนื่องจากมีเกมเข้ามา 1 เกมนะ ก็คือ NightCrow นะครับ อันนี้ก็เป็น GameFi เกมหนึ่งก็อันนี้เรียกได้ว่าเป็นช่วงเล่นไปเรื่อยกันละกันนะครับ ก็เรียกได้ว่าแบบเข้ามาลองบรรยากาศของ GameFi เข้าใจพวกตัวระบบต่างๆ อะไรแบบนี้นะครับ ก็ตอนนี้เลเวล31 ละเล่นเป็นนักธนูนะครับ เล่นเป็นนักธนูนะ ก็เจ้าตัวนักธนูเนี่ยนะก็เป็นอาชีพหนึ่งที่จริงๆผมก็ศึกษาข้อมูลจากทางฝั่งผู้เล่น NightCrows หลาย ๆ ท่านนะครับ ก็ได้ข้อมูลมาว่าเอ้ยถ้าเราเล่นสายที่เป็นแบบโจมตีระยะไกลก่อนจะทำให้ได้เปรียบในช่วงแรกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็ สายธนูก็เล่นได้ค่อนข้างสะดวกนะครับ ทีนี้เดี๋ยววิดีโอนี้เราพยายามจะย่อยในส่วนที่แบบเอ้ยพอผู้เล่นเริ่มต้นใหม่เนี่ยนะครับ จะทำการเติมโค้ดตัว pre-registration ยังไงนะครับ ก็คือโค้ดการลงทะเบียนล่วงหน้าแหละ ซึ่งเดี๋ยวในวิดีโอนี้เราก็จะมีโค้ดลงทะเบียนล่วงหน้า มาแจกกันด้วย 1 โค้ดนะครับ ก็นี่นะครับสำหรับเจ้าตัววิธีการเติมนะครับ วิธีการเติมโค้ดลงทะเบียนล่วงหน้านะครับ ก็คืออันดับแรกหลังจากที่เพื่อนๆเข้าเกมมาได้เสร็จแล้วนะครับผมก็เนี่ยเราจะสามารถที่จะถ้าเป็นของเวอร์ชัน PC นะเราจะสามารถเข้ามาได้ที่เว็บไซต์ nightcrow.com นะครับแล้วในเว็บไซต์ nightcrow.com เนี่ยจะมีอันที่เป็นรูปโล่เห็นไหมฮะทางมุมขวาบนนะครับ ก็ให้เราทำการล็อกอินนะครับด้วยบัญชีของเรานะครับพอเราทำการล็อกอินด้วยบัญชีของเราเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเราก็สามารถที่จะเนี่ยครับเข้ามาดูข้อมูลของตัว ผู้เล่นของเราได้นะครับ ก็อันนี้เป็นตัวที่ผมทำขึ้นมาผมเล่นอยู่เซิร์ฟเวอร์ C104 Rook นะครับ อันนี้ก็เรียกได้ว่าแบบเข้ามาเรียกว่าชิมลางแล้วกันทำความเข้าใจกับเกม เพราะว่ามันเป็น GameFi เนาะการที่แบบเรามาเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับตัว GameFi ใหม่ๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นการเรียนรู้ที่ดีด้วยนะครับ เกมนี้ก็เดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องระบบของเกมอีกทีนึงก็แล้วกันนะสำหรับในการเล่น สายธนูจนกระทั่งถึงเลเวล30แล้วจริงๆใช้เวลาไม่เยอะบอทค่อนข้างมากนะครับ ตัว registration code นะครับตัว register coupon นะครับเราก็จะสามารถที่จะกรอกลงมาในตรงนี้ได้นะครับ แล้วพอเรากรอกตัว registration coupon เสร็จแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะเอาโค้ดตัวนี้มาใช้งานได้เลยในทันทีนะครับ แล้วก็มันก็จะให้ตัวไอเทมต่างๆของเรานะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าสัตว์ขี่ตัวนี้ เกมนี้พอเรามาพูดถึงตัวระบบของเกมนะครับ ตัวระบบของเกมนะครับ นี่ปุ๊บ ก็ตัวระบบของเกมเนี่ยสำคัญก็คือเจ้าตัวสัตว์ขี่นั่นแหละนะครับ หลักๆเลยหลังจากที่เล่นมานะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นมือใหม่มากๆนะ อันดับแรกที่สำคัญมากก็คือ quest ตรงนี้นั่นเองนะครับแล้วก็เนี่ยมันจะมีปุ่มทางขวาบนตรงนี้นะครับ แล้วก็เป็นปุ่ม quest ตรงนี้นะครับกับ achievement นะ เราก็สามารถที่จะแบบกดรับ quest ไปได้เรื่อยๆ แล้วก็มันจะมีปุ่ม auto move กับ teleport นะครับ การ teleport เนี่ยมันสามารถ teleport ได้แบบฟรีก็ได้นะครับ แล้วก็หรือว่าเป็นแบบ auto move ก็ได้นะครับ สิ่งที่สำคัญในเกมนี้นะครับก็จะเป็นหนีไม่พ้นเรื่องของตัวที่เป็นเมาส์นะครับหรือว่าสัตว์ขี่นั่นเองนะซึ่งเจ้าสัตว์ขี่ตัวนี้นะครับก็คืออันนี้คือได้มาจากเจ้าตัว pre-registration code เลยนะเจ้าตัวเนี่ย NightCrow Silver Wolf เนี่ยอันนี้คือแบบเป็นหมาป่า เป็นเจ้าหมาป่าเงินนะ <laughs> แต่ว่าใส่หน้ากาก NightCrow นะครับตอนนี้มันก็จะมีโบนัสพวกโบนัส Attack Speed Skill Speed Defense PVE โบนัสอะไรอย่างเงี้ยที่แตกต่างกันนะครับเนี่ยก็ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่เริ่มต้นมาให้มาก็ค่อนข้างจะดีนะครับแล้วก็ใช้งานได้นะแล้วเนี่ยเราก็ทำ quest อะไรไปเรื่อยๆนะครับสำหรับนักธนูนะ จากที่เล่นมา bot มาต้องบอกว่า <laughs> bot มาสักพักนะครับเนี่ยเราก็จะต้องแบบมาทำพวก quest ต่างๆ ตามนี้นะครับก็มันก็จะแบบมีพวก guideline พวกวิธีการเล่นให้เราในช่วงแรกค่อนข้างง่ายนะครับตัว achievement นะครับเนี่ยมันก็จะแบบมีพวกรางวัลต่างๆ ใช่ไหมให้เราใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ นอกจากนี้มันก็จะมีอย่างเช่นตัวที่เป็น นี่ครับ อันนี้ก็สำคัญนะ ก็คือพอเราเล่นไปเรื่อยๆใช่ไหมมันจะมีพวกอีเวนต์ต่างๆนะ พวกอีเวนต์พวกนี้ก็จะให้เรารับรางวัลฟรีๆในช่วงแรกๆนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนจะเติมพวกเพชรพวกอะไรอย่างเงี้ย ก็คือสามารถที่อันนี้คล้ายๆกับว่าน่าจะเป็นทรงคล้ายๆ Battle Pass นะ คือสามารถที่จะแบบว่าผ่านตามจำนวน quest แต่ละ quest คือพอเล่นไปเรื่อยๆนะครับ พวกตัวที่เป็น ค่าคะแนนพวกนี้มันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วเราก็สามารถเปิดการ์ดต่างๆได้ ถ้าเกิดว่าโชคดีก็ได้สัตว์เลี้ยงดีๆมาใช้ก็ค่อนข้างจะดีนะ แต่มาดูของผมดูสัตว์เลี้ยงที่ผมได้มาแต่ละตัว <laughs> ดูนี่สิ <laughs> Ferocious Skull Water Buffalo มันคืออะไรครับเนี่ย <laughs> ก็เห็นแอบไปส่องดูในกลุ่ม NightCrow เหมือนกัน ก็แบบเนี้ยครับ เห็นไหมพวกสัตว์ตัวขี่ พวกสัตว์ขี่ที่แบบว่ามันแบบเอ้ยมันแบบเป็นระดับแบบ legendary อะไรเงี้ย สีทองทองอย่างเงี้ยนะ ผมไม่แน่ใจว่าพูดถูกไหมนะ เนี่ยคืออันนี้สีแดงนั่นคือระดับสูงสุดนะ ถ้าเข้าใจไม่ผิดนะครับ เนี่ยอันนี้สีทองก็คือลำดับรองลงมาจะเห็นว่ามีพวกแบบโบนัส status ต่างๆ ที่แบบเอ้ยหรูหราตระการตามากเลยนะครับในแต่ละตัวนะ นะฮะเนี่ยสีม่วงก็หรูแล้วอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมสวยงามทีเดียวนะครับก็สัตว์ขี่ก็จะมีผลกับเกมนี้ค่อนข้างมากนะครับแล้วก็สำหรับสายธนูนะครับก็เรื่องเกี่ยวกับการเซตพวก skill ต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยก็มีความสำคัญนะฮะก็ตัว skill เนี่ยเราก็สามารถที่จะแบบเซตได้ตามนี้นะตอนแรกๆเนี่ยก็คือเจ้าตัวธนูเนี่ยนะครับมันก็จะมี skill ของตัวมันเนี่ยที่ชื่อว่าแบบ Quick Shot อะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะเอามาใส่เข้ามาในตรงส่วนของตัวละครได้นะ ตอนนี้คลาสเนี่ยผมขึ้นมาเป็น Archer แล้วนะครับ ก็เรียกได้ว่าเลเวล30 ใช้เวลาไม่ค่อยเยอะ แล้วก็ bot ไปได้เรื่อยๆทำ quest ไปเรื่อยๆ อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเกมก็พาเราไปเอง <laughs> นะครับ ก็มีเรื่องคลาสเนาะเราพูดถึงเรื่องคลาสไปแล้วใช่ไหมก็มีตัว skill ด้วยมีตัว skill ด้วยนะครับ ตัว skill ก็สามารถที่จะแบบไปที่เมืองแล้วก็ไปซื้อพวกหนังสือต่างๆได้นะครับ เนี่ยก็จะมี class skill bag อย่างนี้ใช่ไหมพวก item ต่างๆ ก็ทำตามเนื้อเรื่องเก็บไปเรื่อยๆนะครับ ก็อาจจะมีบางช่วงที่ต้องตีอาวุธเพิ่มขึ้นมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะก็มันก็จะมีพวกใบอัปเกรดต่างๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเติมด้วยเจ้าตัวโค้ดนะครับ เจ้าตัวโค้ดนะที่เป็น Code pre-registration ก็จะได้พวก item อัปเกรดมาค่อนข้างจะสะดวกสบายด้วยนะครับแล้วก็เล่นตาม quest ไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งถึงเลเวล30 ก็จะเริ่มแบบเอ้ยเจอพวก quest ที่มันมีระดับความยากขึ้นบอสที่มีความเก่งมากขึ้นอะไรแบบนี้นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นวิดีโอแรกนะครับผมของก็จะเริ่มเปิดด้วยการแบบเติมโค้ด pre-registration แล้วก็การเล่นสายธนูไปเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ ก็มีพวกแพ็คเติมต่างๆด้วยแต่ว่าอันนี้ก็คือยังไม่ได้เริ่มเติมเพราะว่าแบบเราก็เริ่มต้นมาได้แบบไอ้การแบบมาลองชิมลางดูก่อนอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ คิดว่าอันนี้ก็เดี๋ยว ลองมาเล่นเป็น GameFi ดูละกันก็แบบก็มาเที่ยวเรื่อยๆนะครับส่วนแบบ Summoner War เราก็ยังเล่นเป็นคอนเทนต์หลักเหมือนเดิมนะครับก็เนี่ยมีพวกไอเทมต่างๆที่แบบซื้อได้ต่อวันอย่างนี้ใช่ไหมพวก upgrade scroll พวกอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ซื้อได้นะครับค่อนข้างสำคัญและต้องใช้ด้วยนะครับเนี่ยพวกที่เป็น Go Shop ก็คือถ้าเกิดว่ากด pre-registration code ก็คือได้ตังค์มา 500,000 เลยนะครับเอามาซื้อของได้พวกนี้เยอะแยะเลยนะครับก็คิดว่าน่าจะประมาณนี้ครับสำหรับ NightCrow วิดีโอแรกนะครับก็ถ้าเกิดว่ามีคำแนะนำอะไรก็สามารถบอกได้เลยนะครับในคอมเมนต์ด้านล่างนะแล้วก็อย่างที่บอกไปว่าวิดีโอนี้มีการแจกโค้ดด้วยนะครับก็แจกไปแล้วในวิดีโอ นี้แหละนะครับลองหาดูนะงั้นวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับทุกคนเดี๋ยวเจอกันในวิดีโอหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย